ครับสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์ Electronic Channel นะครับนะครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับผมมีสินค้าเข้านะครับ ก็อัปเดตสินค้าเข้าวันนี้นะครับว่ามีอะไรเข้าบ้างนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับร้านลักษณ์ Electronic Channel นะครับอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ก็มีสินค้าเข้ามา ประมาณ หกเจ็ด ตัวนะครับวันนี้นะครับผมท่านไหนที่หา <coughs> power นะครับ อี คิว ปีนะครับเราคอร์สมีนะครับผมวันนี้นะครับ มา เปิดตัวที่ถูกๆกันไปเลยนะครับผม ปีนะครับตัวนี้ปีสามทางนะครับ sub bass ได้นะครับตัวนี้นะครับ แยกอิสระได้นะครับ ปีตัวนี้นะครับ ขายตัวละเก้าร้อยบาทนะครับตัวเก้าร้อยบาทนะครับ ปีนะครับเก้าร้อยบาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ จัดเลยครับผมนะครับ อี คิว นะครับ ใช้ได้งานใช้งานได้ปกตินะครับไฟสวยๆนะครับไฟวิ่งสวยๆเลยนะครับ อี คิว นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับท่านไหนที่หา อี คิว นะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับผมสวยๆเลยนะครับอาจารย์นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ แล้วก็เป็นคอร์ส บี บี เอ็กซ์ สองทางนะครับผมสองทางครับ บี บี เอ็กซ์ สองทางสินค้ามือหนึ่งนะครับตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะครับผมยัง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 จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับจัดเลยครับพี่น้องโอ้ ราคานี้ถูกนะครับมือหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ สเต็ปครับผมนี่ครับ สวยๆเลยครับสเต็ปครับผม สามสิบ เอ นะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับนี่ครับมีไฟโวลต์บอกด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมสเต็ปตัวนี้สวยมากเลยนะครับผม สามสิบ เอ นะครับผมนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับชมด้านหลังครับ นี่ครับด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับต่อไฟจ่ายไฟเข้านะครับแล้วก็ต่อตามที่เขาบอกไว้นะครับ นี่มีตัวพัดลมระบายด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ใหม่ๆนะครับอาจารย์นะครับ นี่ครับไม่มีรอยเลยนะครับใหม่ๆเลยนะครับฝาด้านบน ลูกค้าแทบจะไม่ได้ออกงานเลยนะครับสเต็ปตัวนี้นะครับโอ้สวยครับสวยสวยครับ นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ราคานะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับโอ้ถูกมากเลยครับผม ราคานี้สภาพสวยๆนะครับ สามสิบ เอ นะครับผม สองพันสองร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับจัดเลยครับพี่น้องนะครับอย่ารีโลครับผมมีหูยกอย่างดีเลยนะครับ ท่านไหนได้ไปถือว่าคุ้มนะครับใหม่มากนะครับผมตัวนี้นะครับ สามสิบ เอ นะครับซื้อมือหนึ่งก็ประมาณ หลายตังค์นะครับหลายพันนะครับผม ประมาณ ห้าหกพัน ได้นะครับตัวนี้นะครับ ประหยัดไปครึ่งนึงนะครับท่านไหนที่หาอยู่ก็จัดเลยครับพี่น้อง อ่ะ rack ใส่ power ครับตัวนี้นะครับเป็น สี่ ยู นะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ rack ตัวนี้ สี่ ยู นะครับสภาพสวยๆนะครับผมตัวนี้ขายราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ rack ใส่ power นะครับผมอ่ะ มาเจอมาดู power ตัวใหญ่กันบ้างครับพี่น้องนะครับมีอยู่สองตัวนะครับ ครับโอ้สวยๆเลยครับ ครับสวยๆนะครับ Power สวยๆนะครับ ที สี่พัน นะครับ ประดิษฐ์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ เป็นไบโพล่านะครับผมตัวนี้นะครับมีอยู่สองแท่นนะครับ ครับมีสองแท่นเด้อพี่น้องนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ส่วนมากภาคกลางนะครับ เล่นกันนะครับ หนักๆโหดๆนะครับ จัดไปเลยครับพี่น้อง ที สี่พัน มาสองแท่นนะครับผมนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับผม สองหมื่นหกพัน ถ้วนนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ สองหมื่นหกพัน ถ้วนนะครับ โอ้ ราคาถูกนะครับ ตัวนี้ถูกมากเลยนะครับ เพราะว่า สินค้ามือหนึ่งขึ้นแล้วนะครับ ประดิษฐ์เจริญนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับ สี่หมื่นห้าพัน แน่นอนนะครับ ตัวนี้มือสองครับ ราคานี้คุ้มมากเลยครับ ประหยัดครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ประหยัดมากเลยนะครับ สองหมื่นหกพัน ถ้วนนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ จัดเลยครับพี่น้องครับ นะครับ แล้วก็มาดู power เค เอส กันบ้างนะครับ นี่ครับ เค เอส Audio นะครับผม จี ดี Card นะครับ เค เอส จี ดี Card ก็มีนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมตัวนี้ขับ สิบแปด ข้างละสี่ได้นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ อาจารย์นะครับผม สภาพสวยๆเลยนะครับ ครับสภาพก็โอเคครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ขายราคานะครับ แท่นละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมส่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ขับ สิบแปด ข้างละสี่ได้นะครับ ผ่านการทดลองมาแล้วนะครับผม เค เอส นะครับ อ่าบริษัทอยู่ร้อยเอ็ดนะครับผมตัวนี้นะครับ ครับผมนะ อ่ะมาดูตัวนี้กันบ้างครับอาจารย์นะครับ ตัวนี้เป็น Royal พี หกร้อย นะครับ ตัวนี้เพิ่มกำลังวัตต์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เพิ่มมาเป็น หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ คือโมมาแล้วง่ายๆเลยครับผม power ตัวนี้คือโมมาแล้วนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ จัดเลยครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ขายราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับผม ขับ สิบแปด ข้างละสองได้นะครับ ข้างละหนึ่งถึงข้างละสองได้นะครับ ก็มีรอยตามปกติการใช้งานครับ ไม่มีผลต่อเสียงนะครับผมนะครับ อ่ะ power amp นอกกันบ้างครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ power amp นอก ตัวนี้ขายอยู่ที่ อ่า ตัวนี้ขับ สิบแปด ข้างละสองได้นะครับ ตัวนี้ขับ สิบแปด ข้างละสองได้ครับ ตัวนี้ อิ่มๆนะครับ ตัวนี้อิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้ขายราคาอยู่ที่ อ่า เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่ก็ สามารถ ติดต่อมาได้นะครับผมนะครับ มาลองฟังเสียงที่ร้านก่อนได้นะครับผมนะครับ นี่ครับคอร์สที่ผม ว่าไปนะครับมือหนึ่งครับคอร์สตัวนี้ที่ผมลองให้ลูกค้าประจำนะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ขายราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ คอร์สสองทางนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ power อ่า ตัวนี้เป็น power ช่างชนนะครับ สี่พัน วัตต์ คลาส เอ บี นะครับ อาจารย์นะครับ ตัวนี้ทนแน่นอนนะครับ เป็นคลาส เอ บี นะครับผม ประหยัดไฟด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขายราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ขับ สิบแปด ข้างละสี่ได้นะครับ ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับผมนะครับ อ่ะ ตู้กลางนะครับที่ ลงไปเมื่อเช้านะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ก็จัดเลยครับพี่น้องนะครับ พวงละ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมได้สี่ใบนะครับ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมสี่ใบนะครับ มีหูจับด้วยนะครับนะครับผมมีหูจับด้วยนะครับผมสภาพงาน ซี เอ็น ซี สวยๆเลยนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับจัดเลยครับพี่น้องนะครับผม พวงละ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมก็คือได้สี่ใบนะครับอ่ะก็มีให้อาจารย์มาดูประมาณนี้นะครับ มาชมอยู่คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็อัปเดตสินค้าเข้ามานะครับ ผมก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามร้านลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องเสียงมือสองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ท่านไหนที่เข้ามาดูขอขอให้สุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมก็ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ กันทุกคนนะครับ ผมวันนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ